มรดกโลกทางวัฒนธรรม โครงการชลประทานตูเจียงเยี่ยน เป็นระบบชลประทานเชิงนิเวศ ที่มีอายุยาวนานที่สุดแห่งเดียวในโลก ที่ระบายน้ำโดยไม่ใช้เขื่อนและยังใช้งานได้ในปัจจุบัน ได้รับการยกย่องเป็นต้นแบบแห่งวัฒนธรรมชลประทานของโลก เมื่อ 2,000 ปีก่อน หลี่ปิง ผู้ปกครองแคว้นฉู่ในราชวงศ์ฉินและบุตรชาย ได้แก้ไขปัญหาน้ำท่วมของแม่น้ำหมินเจียง โดยนำชาวบ้านขุดภูเขาหลี่ตุย เพื่อเชื่อมต่อแม่น้ำทั้งสองแห่ง และสร้างโครงการชลประทานที่ประกอบด้วย 3 ส่วนได้แก่ รั้วหินหยูจุย ซึ่งช่วยแบ่งแม่น้ำเป็นสองสาย ฝายเฟยชาเยี่ยน ซึ่งใช้ชะลอน้ำล้นและช่วยกรองทรายโคลน ประตูน้ำเป่าผิง ซึ่งทำหน้าที่แบ่งน้ำ ตั้งแต่มีการก่อสร้างระบบตูเจียงเยี่ยน ชาวจีนได้ปรับปรุงในการก่อสร้าง การดูแล และการใช้งาน เพื่อใช้ประโยชน์จากตูเจียงเยี่ยนได้อย่างถาวร พร้อมรักษารูปแบบและโครงสร้างเดิมจนถึงปัจจุบัน ระบบชลประทานของตูเจียงเยี่ยนมีพื้นที่มากกว่า 27 ล้านไร่
ครอบคลุมพื้นที่มากถึง 41 อำเภอใน 8 เมือง
ปกป้องความมั่นคงทางการเกษตร เพื่อความมั่นคงทางอาหาร การพัฒนาเศรษฐกิจ ความมั่นคงทางสังคม และคุณภาพระบบนิเวศของมณฑลเสฉวน เทศกาลระบายน้ำของตูเจียงเยี่ยน เป็นประเพณีตามฤดูกาล ธรรมเนียมทางธุรกิจการค้า และพิธีบูชาของชาวบ้านที่มีมาอย่างยาวนานในที่ราบทางตะวันตกของมณฑลเสฉวน เป็นวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกและยาวนานในช่วงต้นเดือนเมษายนของทุกปี ชาวบ้านในเขตชลประทานตูเจียงเยี่ยน จะเดินทางมาจัดพิธีบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อรำลึกถึงคุณูปการของหลี่ปิงและบุตรชาย อธิษฐานให้จัดการน้ำได้อย่างราบรื่นและมีผลเก็บเกี่ยวที่ดี ระบบชลประทานตูเจียงเยี่ยนได้ใช้ประโยชน์จากกฎธรรมชาติ ใช้ทรัพยากรทางชลประทานอย่างยั่งยืน เป็นไปตามแนวทางการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เทศกาลระบายน้ำตูเจียงเยี่ยน เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของจีน ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการรักษาและสืบทอดวัฒนธรรมดั้งเดิม แต่ยังเป็นการส่งเสริมและพัฒนาวัฒนธรรมดั้งเดิม ผู้คนได้สัมผัสมนต์เสน่ห์อันน่าประทับใจของเทศกาลระบายน้ำ และสัมผัสเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีน นี่คือการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมทางชลประทาน ที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาและจิตวิญญาณของชาวจีน เป็นสะพานแห่งวัฒนธรรมระหว่างจีนกับโลก ทำให้วัฒนธรรมเก่าแก่ได้เปล่งประกายในยุคสมัยใหม่